เลยนะ ครับ ทำการได้เลยชอบวิทยากรไหนไปอัดว่านะ แซวเล่นแซวเล่น อ้าวนับหนึ่งถึงห้า เราต้องว่องไว นับหนึ่งถึงห้าวิทยากรคนไหนขึ้นช้าเดี๋ยวเรามีโป๊กแข่ง อ่ะรอวิทยากร เรามาร้องเพลงพร้อมกันสาวพูดตามก่อนสวัสดีสวัสดี พูดพร้อมกันสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉัน พบกันสวัสดี พูดพร้อมกันใครไม่พูดตามขอให้รู้ดี สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉัน พบกันสวัสดี เป็นไงครับแหม หล่อๆสวยๆบอกให้ท่านยืนเรามาร้องเพลงพร้อมกันนะสวัสดีสวัสดีตบมือด้วยตบมือใครไม่ตบใครไม่ร้องขอให้ตุ้ยอยู่สวัสดีสวัสดีอ้าววันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีอ้าวสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีโอเคแค่นี้ก่อน ครับ เอ่อนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็ต้องนมัสการพระพุทธเจ้านะฮะอันนี้ทีมคณะวิทยากรนะเดี๋ยวผมจะแนะนำเราจะแบ่งค่าวิทยากรเป็นฐาน แต่ละวิชาตามความถนัดของท่านนะฮะวันนี้ท่านถือว่าโชคดีอย่างที่ท่านผอ.ได้กล่าวนะฮะว่า
ไม่ถ่ายตัวเองบ้างวะเรา
เราจะได้เรียนรู้
ถ่ายตัวเอง
นะฮะโดยตรงจากอาจารย์แต่นี่แบบสนุกสนุกนะฮะไม่เครียดนะครับฐานแรกเลยนะฮะฐานแรกเลยนะครับเอ่อฐานวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ท่านแรกเลยคือท่านอาจารย์จุฬาลักษณ์สอนมากครับ จากศูนย์พัฒนาครูมืออาชีพนะ ท่านที่สองอาจารย์เจินดาแอดำ โรงเรียนพิพัฒน์วิทยา ท่านที่สามอาจารย์สิริวุฒิ พัฒนาพิเชษกุลนะศูนย์พัฒนา หมดแล้วกลุ่มภาษาไทยภาษาไทยผมว่าแป๊บแป๊บ ภาษาไทยนะครับท่านแรกอาจารย์ระเบียบสอนว่า โรงเรียนเทพศิรินทร์นะฮะ เทพศิรินทนใช่ไหมฮะ อ่าอยู่ตรง นนทบุรีบางบัวทองโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ ต่อไปอาจารย์ศิริลักษณ์ติเทียนนะครับ อยู่สูงนะนี่อยู่สูงนะครับ คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ อาจารย์สุทธิพัวพิมลนะครับ สตรีนนทบุรีโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับ ท่านที่สองอาจารย์การพันนาเทพศิรินทร์นะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับท่านที่สามอาจารย์กนกพันธ์พงศรีสุข อันนี้คือผู้ประเมินนะฮะผู้ประเมินสสนะฮะเราได้รับเกียรติจากท่านมาร่วมนะครับ ฐานวิทย์ครับฐานวิทย์ นะอาจารย์วิไลพรวรงาม จากโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับท่านที่สองอาจารย์สิริกัญญาเชียงมุกนะฮะโรงเรียนเทพศิรินทร์ ท่านที่สามอาจารย์สิริลักษณ์ฉลองสุขวัฒน์นะฮะ อันนี้เป็นผู้ประเมินเป็นผู้ประเมินสพสนะฮะท่านมีความเข้าใจอะไรเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปนะครับท่าน ที่สี่นะอาจารย์ธีรดาศรีทอง ท่านก็เป็นผู้ประเมินเหมือนกันนะครับ และ คนสุดท้ายพิทยากรคือใคร ใครรู้จักมากใครรู้จักบอกตรงนี้ปุ๊บ